มื้อนี้สิพามาเบิ่งแก่นขามโป่งฟ้า นี่แหละครับ แก่นขามโป่งฟ้า หรือแก่นขามมีโกนนั่นแหละครับ เพราะว่าเพิ่นสิโกนแต่โคนแต่เหง้าขึ้นไปสอดปลาย เขาเอิ้นแก่นขามปัดตลอดบ่เพิ่นว่า ตามครูบาอาจารย์เพิ่นว่าปัดตลอด แคล้วคลาดปลอดภัย อิหยังประมาณจั่งซี้นะครับ ปัดตลอด ปัดตลอดหรือโป่งฟ้า ก็ผมก็เอิ้นบ่ถืกล่ะครับ แต่ว่าดีนั่นล่ะเนาะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นแก่นขามแล้วก็ดีเบิดนั่นล่ะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นมาให้แกะ มีทั้งแก่นขามทั้งไม้ยอ สีเหลืองๆ นี่เป็นไม้ยอครับ ยอบ้าน ยอป่า ยอป่า <laughs> ยอป่าเกิดอยู่ในบ้าน สีเหลืองงามคือขนุนนี่แหละครับ เนื้อคือกันเบิดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะครับ แต่ว่าก็งามเด้ ให้แกะเบิดนี่แหละครับเพิ่นว่า ก็หลายเติบอยู่ดอกครับ เต็มคันรถ เอาประมาณนี้ว่าแกะเป็นสมเด็จแหน่ เป็นองค์ลอยแหน่จั่งซี้นะครับ หลากหลาย ผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะช่วงนี้ ทั้ง <laughs> บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป แล้วก็ความจำโทรศัพท์ก็เต็มแหน่ ต้องหาไล่ลบออกแหน่จั่งซี้นะครับ เลยบ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิป มาค่อยได้มาเว้ามาจาหยังจั่งซี้ ก็เลยคิดพ้อมื้อนี้ลองมาถ่ายคลิปเบิ่งก่อนนะว่านี่คือแก่นขามโป่งฟ้านี่ล่ะครับ พุทธคุณบ่ ดีแนวใด ตามครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเด้ครับ ก็คือแก่นขามนี่ เกรงขาม ชื่อกับเพิ่นก็บอกอยู่แล้ว เกรงขาม น่าเกรงขาม แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ภูตผีปีศาจคุณไสยต่างๆ ซี้ล่ะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามาเด้ ตามความเชื่อความผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นว่ามาจั่งซี้นะครับ ผมก็เว้าตามเพิ่นว่า ก็เว้าตามเพิ่นอันนี้ไป ก็สิแม่นความเพิ่นล่ะเนาะครับเนาะ เฮาคนรุ่นหลัง ก็ความเชื่อความศรัทธา เฮาบ่ได้ไปงมงายขนาดนั้น ถึงสิไปไอ้อันนั้น ก็บ่ได้ว่างมงายแฮง อันนี้ก็คือความเชื่อความศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ บ่ได้ว่างมงายเด้ครับ สั่งพระกับผมไป อันนี้เขาเอิ้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ไว้ก็ไหว้บูชาเนาะ บ่ผิดครับ แนวบ่ผิดเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหลงขนาดที่ไปว่าโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะครับ บ่ก้าวล่วงไปไกลปานนั้นดอกครับ เอาตามที่เฮาศรัทธา เฮาเชื่อ เฮาศรัทธา เคารพ เฮาศรัทธานี่ล่ะครับ ครูบาอาจารย์ใดเฮาเคารพศรัทธาก็จั่งซี้ครับ ก็ลักษณะคือกันล่ะครับ มันเว้ากันบ่ได้ดอกของมวลหมู่นี้เนาะ ก็แล้วแต่ไผมันเด้อ แต่ว่านี่คือพามาเบิ่ง มาเว้าสู่ฟัง ว่านี่คือของธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ แก่นขาม ไม้ขาม ไม้แก่นมะขาม บาดนี้ผมสิพาไปเบิ่งที่ผมตัดมามื้อวานนี้ แก่นบ่ใหญ่ดอกครับ เป็นง่า เป็นกิ่งเพิ่นซื่อๆ แก่นขาม ง่าขาม กิ่งขาม ตัวนี้ต้นสด เป็นง่าเป็นกิ่งเพิ่นซื่อๆหรอกครับ เก็บมาเพราะว่าเสียดายเนาะ เพราะว่าแถวผมเขตผม มันหายากเนาะ บ่แม่นว่าสิมีทุกต้นเด้ครับ แก่นขามนี่ ผู้ใดว่า โอ้ย หลายอยู่พี่ อยู่บ้านข้อยหลาย แม่นครับ บ้านเจ้าหลาย แต่ว่าบ้านผมบ่หลายครับ หายาก คันตันๆ แนวนี้ยังหายากครับ หน่อยก็ซ่าม แต่ว่าเพิ่นตันเพิ่นเต็มแม่นบ่ล่ะ ส่วนมากสิโกนสิผุ หรือแก่นบ่งามจังซี้นะครับ ทั้งเขตผมอยู่จังซี้นะครับ แม่น แม่นอยู่ครับ บางพื้นที่หลายอีหลี เพิ่นก็น้อยก็เอารูปมาโชว์ผม เวลาผมลงคลิปไปจังซี้ เพิ่นสิเอารูปเอาหยังมา แม่นครับ เขตเจ้าหลายครับ ดีใจนำครับ บ่อึดไม้ใช้ ผมนั่นอึดล่ะ อึดอยากแฮง ผมเก็บมาเบิดครับ จังซี้ จังซี้ผมใช้ได้เบิด เสียดายเนาะ มันหายากเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็ต้องเก็บเอามาเบิดจังซี้ ไว้ใช้ ไว้แกะพระ ผมก็ให้เพิ่นแห้ง ผมก็สิได้แกะ ทั้งเอาหมอกขาวไปม้วน มื้อนี้สิแกะเบิด เอาหมอก เว้าง่ายคือแกะติดหมอกขาวนะครับ บ่ได้ถิ่ม เสียดายของเนาะ ของหายากเนาะครับ <laughs> นี่แหละครับ แก่นขาม ต้นสดกับโป่งฟ้าจั่งซั้นล่ะครับ ที่ผมเอามาให้เบิ่งเนาะ